สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวังอาเป็นในสามมิตรอ2/1ชื่อเล่นชื่อเอเนวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องลูกลิงตกน้ำเชิญฟังได้เลยครับ
ลูกลิงเจี๊ยกเจี๊ยกจ๋าจ้ะ มองน้ำในสระปิ๊งแวบทันที คิดปั๊บกระโดดลงเล่น ว่ายน้ำไม่เป็น จะทำไงดี
ลูกลิงตกน้ำเรื่องโดยตุ๊บปองภาพนะอุ ลูกลิงเจี๊ยกเจี๊ยกจักจ๋ากินก้อยน้ำมาไปเกือบครึ่งหวี มองดูน้ำใสในสระใสนะใสนะน่าเล่นนะนี่ คิดปั๊บกระโดดลงปุ๊บ ตุ๋มต่ำผุบผุบโผล่โผล่สองที ตะเกียกตะกายในน้ำ บุ๋มบุ๋มบ่ำบ่ำสำลักเนี่ยฟี่ อึกอึกจะช่วยตะด้วย พ่อแม่ช่วยด้วยช่วยลูกลิงที โชคดีพ่อได้ยินเสียง มาตั้งหางเหวี่ยงวิ่งจูดเร็วจี เห็นปุ๊บ กระโจนลงปั๊บ ให้หมูจับหมับกระเช่นทันที แม่ลิงรีบวิ่งมาหาโถโถจ๋าเป็นไงบ้างนี่ ลูกลิง ฟุบพ่อกอดแม่ร้องไห้แงแง กระฟิกกระฟีวะร่ำวะรักตกใจต่อไปต่อไปไม่ทำอย่างนี้ แม่ปลอบขวัญเอ้ยขวัญมา โอกลิงมองหน้า พ่อทีแม่ทีลุงเล่นน้ำเองไม่ได้มันอันตรายไม่ได้ไม่ดี นิทานเรื่องนี้สอนให้เกี่ยวกับเรื่อง เล่นน้ำเองถ้าว่ายน้ำไม่เป็น ก็ห้ามกระโดดลงไปเอง ครับ
เราว่ายน้ำกัน เราว่ายน้ำกันที่ทะเล ที่ทะเล เหมือนที่เราเที่ยววันหยุด เหมือนที่เราเที่ยววันหยุดมาด้วยกัน มาด้วยกัน ว ว่ายน้ำด้วยกันว่ายน้ำด้วยกัน Baby John Baby John หนูนั้นไม่ต้องกลัวหรอกหนูนั้นไม่ต้องกลัวหรอกมาสนุกกันมาสนุกกัน Baby John อยู่ไหน Baby John อยู่ไหนเข้ามาสิเข้ามาสิทุกทุกคนจะช่วยลูกทุกทุกคนจะช่วยลูกเรียนกันว่ายน้ำเรียนกันว่ายน้ำ
เตะขาให้แรงเตะขาให้แรงทำแบบนี้ทำแบบนี้เรียนรู้การว่ายน้ำกันเรียนรู้การว่ายน้ำกันเหมือนกับปลาเหมือนกับปลา
เราเล่นน้ำกันเราเล่นน้ำกันดูนี่สิดูนี่สิเล่นด้วยกันช่างสนุกเล่นด้วยกันช่างสนุกทั้งครอบครัวทั้งครอบครัว